อาการของเข็มสองนะคะ หนาว มีไข้ ห่มผ้าเท่าไหร่ก็ไม่อุ่นนะคะ เหมือนโดนไวรัสจริงๆ อืม ถ้าใครมีอาการอย่างนี้นะ ใช่เลย โควิด
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฉีดวัคซีนซ้ำเข็มสองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ บรรยากาศข้างในนะคะ โอเคไปเข้าไปกันเลยค่ะ เข็มสอง เข็มสอง นี่คือสิ่งที่เราต้องกรอกนะคะ ในวันนี้นะคะ second dose โอเค เดี๋ยวเราจะมากรอกกันนะคะ
ก็ ตอนนี้ก็คนไม่เยอะนะคะ เขาก็จะมาตามนัดเนาะ
กรอกทีละคน เดี๋ยวให้เขาไปกรอกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว
กรอกให้เราด้วย โอเค
อืม นี่นะคะ พ่อกรอกอยู่ ไม่ไม่รู้หรอกพ่อกรอกอะไร
Okay, and then you take this with you. You go down this way and to
โอเค ให้พ่อกรอก
Follow everyone else. Thank you.
อยู่เป็นไงบ้าง โอเค วันนี้อยู่มารับวัคซีนเหรอครับว้าว
And then this arm can just completely relax and drop.
Gotta take it with him. Okay. Little blood, huh? Get a little blood vessel. It'll be okay.
All done.
Thank you ขอบคุณค่ะ
He didn't cry.
จากฉีดแล้วก็จะมานั่งรอกันตรงนี้นะคะ นี่นะที่เราได้ อ๋อ thank you yeah เราก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ฉีดถึงกับเลือดออกเลยเนาะ
In the vaccination room.
คนมีไม่เข้าด้วยนะ พี่วิน รถอยู่นี่ลูก วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ฉีดวัคซีนเป็นไงบ้างหมามีเป็นยังไง ป้อนะป้อไปห้องน้ำเดี๋ยวป้อมา นี่เรา เออ เดี๋ยวป้อมา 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 เดี๋ยวป้อมา
วันนี้เราฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเรากำลังจะกลับนะคะ บรรยากาศข้างล่างตึกเนาะ โอเค ไปเดี๋ยวเรากลับกันแล้ว
มาอีกแล้วร้านที่สวยนะคะ นี่นะคะ address address อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ใครที่อยากจะมานะจ๊ะ มาเลยจ้า ไปจ้า ร้านที่สวยอีกแล้วนะคะ ของเยอะมากเลย ใครจะตามมาซื้อก็มาได้นะคะ อุ้ยผงแหนมเนือง นี่นะจ๊ะ อร่อยมากเลยจ้า เอาไปเลยหนึ่ง พี่วินเอานี้ใส่ให้มามีหน่อยครับ เราอยู่ที่ร้านนี้นะจ๊ะ ปรุงรสสามรส น้ำเปรี้ยวเหรอเนี่ย น้ำปู นี่คืออะไรเนี่ย ไปเยอะมาก ไปเลยลูกเอาไปเลยหม่ามีเอา ไปเอาไป เขาจะเลือกปลานะคะ เจอปลาเอามาเลย
เดี๋ยว
เค็มแน่เลยเนี่ย
ไม่เค็มหรอกพวกนี้
เท่าไหร่อ่ะ สิบเก้าก็โอเคอยู่ พ่อรีวิวเลือกปลาอยู่ ข้างนี้ดูสิ มีปลาอะไรมาบ้าง อุ้ยปลาสวายมาแล้วเอามาเลย ใช่ไหม ไม่ใช่ เลือกดีๆ เลือกในใน
เนี่ยตัวนี้มันเค็มอ่ะ
อืม อุ้ยผักเต็มๆเลยค่ะ ผักเยอะแยะมากเลยอะ ชะอมสดๆเนาะ
ปลาหมึกแปดบาทเอาเปล่า
อุ้ยใบกระเจี๊ยบนี่ ซื้ออยู่ถูกด้วย เขาอีหิ้วมาให้อยู่ ปลาหมึกอะ ใครกินตัวใหญ่ เอาไหมเนี่ยใบกระเจี๊ยบเนี่ยเอาไปไว้ใส่แกงส้ม
เอาหวานหมดหรือยัง
อันนั้นยังมีอยู่บ้าน เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้ หนุ่มเอาไปไหมเนี่ย ต้มสิไอเอาไก่ออกไว้จะไปทำหลามไก่เนี่ยเอาไหม
กี่บาทวะ
ห้าบาท
แพงเลย
นานๆเห็น ชะอมสดหกบาท มีชะอมสดด้วย ไข่มดแดงนะคะ มีแมงดา มีไข่มดแดง เต็มเลยอะของอะ อันนี้ไปแพ็คนึงอะอยากกินแกงใส่ วิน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 
หนึ่งเดียว
สิ เฉลี่ยมีกล้วย มีใบเตย อุ้ย ที่หล่อไข่ ซื้อนี่นะจ๊ะ มีทุกอย่างจ้า ใครอยากมามาเลยจ้า ซอยนี้นะคะ ของเต็มเลย เยอะแยะมากมาย เราจะหาผักหวานนะ อุ้ยผักหวานมีนม กระปุกละสี่เหรียญกว่า แกงแต่พอหายากเนาะ เอากระปุกเดียวปะวิน no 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 ไป
เอาอะไรอ่ะ
ผักหวานเอาไปกระปุกหนึ่ง แกงใส่ไข่มดส้ม ไข่มดส้ม แกงใส่ผักหวานเนี่ยมันจึงแซ่บ เฮ้ย <laughs> ช้อปปิ้งอะแก <laughs> กำลังดู พี่วิน no เลยลูก มามามาไปเราไปเลือกของกัน แนะนำมาร้านพี่สวยนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ เราคิดเงินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงที่อยู่ address ให้นะคะ ตามบิลใบเสร็จค่ะ ไป นี่คือของที่เราซื้อจากร้านพี่สวยในวันนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ มีมะเขือ มีผักนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ไข่มดแดงนะจ๊ะ ถูกมากเลยจ้ะ สิบสองเหรียญห้าสิบจ้า สดๆเลยจ้า เรามาเจอไข่มดแดง จิ้งหรีดนะคะ แซ่บเวอร์จิ้งหรีดไข่ สี่เหรียญกว่า วันนี้จะทอดกินนะจ๊ะ เบ็ดเสร็จนะจ๊ะ ค่าเสียหายวันนี้เท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะ ดูไปเต็มๆเลยจ้า สามพันกว่านะจ๊ะ เป็นเงินไทย ฟืบฟืบนี่นะจ๊ะ address นะจ๊ะ ร้านพี่สวยอยู่นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะลงให้นะจ๊ะ